วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่ตลาดตอนเย็นริมแม่น้ำสะแกกรัง อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี ในบรรยากาศฝนเพิ่งหยุดฟ้าเพิ่งเปิด แม่ค้าเพิ่งมาตั้งร้าน เพื่อตามหากับข้าวมื้อเย็นวันนี้ ซึ่งก็คงจะเป็นคั่วหมูสะตอ และผมก็ยังได้ผักสดเป็นมะเขือรีมิกซ์กับแตงกวาสดๆ เอาไว้กินกับน้ำพริกและสะตอคั่วหมู วันนี้ร้านกับข้าวยังมากันไม่เยอะ และช่วงเวลาที่ผมมานี่ก็เพิ่งจะประมาณบ่าย 3 กว่าๆ เพราะผมเพิ่งพาแม่ออกมาจากโรงพยาบาลอุทัยธานี ซึ่งวันนี้แม่มีนัดผ่าตัดขูดพังผืดบริเวณฝ่ามือหรือว่านิ้วล็อกนั่นเอง ขึ้นชื่อว่าเป็นตลาดริมน้ำก็จะสังเกตได้ว่าเมนูปลามีเยอะแยะมากมาย แต่วันนี้แม่ฉันก็จะไม่ลืมมาซื้อปลาเค็ม เป็นปลาทูเค็มหัวตัด เอาไว้ต้มกับไหลบัวที่ยังเหลืออยู่ในตู้เย็น นี่ก็แม่ค้าเขาแบ่งขายมาในราคา 3 ตัว 20 บาท พอผ่านมาถึงสลัดร้านนี้ สีสันมันก็สะดุดตาสะดุดใจ น้ำสลัดก็มีให้เลือกหลายแบบ ผมเลือกเป็นน้ำสลัดสตรอเบอรี่ เพราะสีสันมันสดใสเหมาะกับวัยอย่างผมดี ในถุงก็จะมีลูกเดือย ข้าวโพด แตงกวา มันต้ม แอปเปิ้ล องุ่น มะเขือเทศ แครอท กรีนโอ๊ก แล้วก็มีปังกรอบมาด้วย ถุงนี้ 30 บาท ส่วนแม่แวะร้านข้างๆ ได้มาเป็นน้ำพริกปลาย่างกับผักต้ม เซตนี้ 25 บาท พอจะเดินกลับไปที่รถ ร้านหมูสะเต๊ะเขาก็ตั้งร้านเสร็จพอดี กลิ่นมันก็หอมยั่วยวนใจ เขาขายกันอยู่ชุดละ 50 บาท ชุดหนึ่งนะมี 10 ไม้นะ ก็เลยจัดไป 2 ชุด 100 บาท เดินตัวเอียงกลับบ้านได้ หรือฉันจะกลายเป็นโรคนิ้วล็อกแทน และถ้าใครยังดูมาจนถึงตอนนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดหัวใจ กด Subscribe หรือกดอะไรก็ได้ที่อยากจะกด ส่วนวันนี้ขอลาไปกินก่อน แล้วพบกันใหม่เมนูถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า